พอร้องเพลงเร็ว เหมาะกับวันนี้ เก็บ เสื้อผ้าแล้วเร็ว เก็บ
เก็บ
เสื้อ
เสื้อผ้ายัดใส่กระเป๋า ลาแล้วนะ ที่อย่างนี้
ที่เที่ยวเก่า กลับแล้วกลับแล
ต้องพูดอะไรเขาก่อนบอก
้ว 2 คืนครับกับตำนานป่า ไหนแม่ด้วยเหรอ เอ้ยมีคนนี้กลับด้วยเอาบ้า กลับแล้ว bye bye
กลับแล้ว bye bye แล้ว
ไหน bye bye
อันนี้ที่ bye แล้วที่อะไร เก็บลาจากที่นี้ที่อะไรก่อนตำนาน
ลาแล้วนะตำนานป่า
อ๋อตำนานป่า
ทริปเที่ยวสงกรานต์ อ๋อนี่ไง พี่ฟินดูใช่ไหมนินจาฮาโตรินี่แหละตกใจว่าอะไรนะว่าพวกเรารู้จักว่ามันมีมานานขนาดนั้นเลยเหรอโอ้โหนานมาก
40 กว่าปีอ่ะ ที่มันมาตั้งนานแล้ว
ใช่
โดเรมอนเอ้ยกันดั้มเอ้ย
รู้เหรอว่าเขาดูอะไรกันน่ะ รู้อะไรมีแต่ขายของก็เคยได้ยินแต่ไม่เคยดูใช่ไหมแต่รู้ว่าลูกดูอะไร อืม ถ้ามีคาราโอเกะนะจบเพลงแล้วเก็บเสื้อผ้ายัดใส่กระเป๋า
เสื้อผ้ายัดใส่กระเป๋า ลาแล้วนะบ้านเก่า ดินแดนที่เราเกิดมา
ลืมต้องดูเลย
ก็ขอไปตายเอาดาบหน้า ตายเหมือนอย่างนกกา ช่างมันเถิดนะชาตินี้
อื้อหือ
โอ้ บ้านก็เคยร้องเพลงอยู่เวียดนามบ้านก็เคยร้อง
นี่ บ้านอะร้องเพลงทุกที่นั่นแหละ
ศรีราชาบาก็เคยร้อง
นี่
ลาวบาก็เคยร้อง
นี่
เวียดนามก็ร้องหลายครั้งแล้วเวียดนามร้องอยู่ร้านอาหารน่ะ
นี่ ไหนอีก
กินอาหารเลี้ยงส่ง
ที่บ้านอีกนับไม่ถ้วน
ที่บ้านก็ไม่ต้องพูดแล้ว
<laughs>
เมืองเลยก็ร้องมาแล้ว
เอ้ย อื้อหือ แหม
อุดรก็ร้องมาแล้วเมืองเลยก็ร้องมาแล้ว สว่างพังคนก็ร้องมาแล้ว
เออนี่ นี่อ่ะตำนานของแท้
อ๋อ ยามมาตูมนะคะ
มาทะเลหรือว่า
เรียบร้อยซื้อเอง
เขาชะเมาเนี่ยมาน้ำตก
เออนี่ไงก็เขาชะเมาที่เราผ่าน
กลับรถไหมกลับรถไหม
ละหารละ อ๋อนี่เหรอวัด
เลี้ยวขวา ลงเหรอ รอดเป็นรอดเนาะ ผ่านทางถนนนะ พวกน้ำสมน้ำหยังเขาไม่เป็นรถเขาแต่งกินไว้ได้ป่ะ เด็กน้อยมันเด็กทางนี้เรายังกินแบบครับ หมดสมัยแล้วไปครับพ่อก็ปลูกแมงกระดอกกระเดี่ยวะ ป๊าโถเบา
ปลูกหนามาก
มัน รู้จักต้นมันไหมมันสำปะหลัง
แสดงว่าพวกเอน่าจะไปทางหลัก
ใช่ค่ะ
แมง มันกล้าเอารวยเลยนะนี่ ไม่ได้คุยได้
ปลูกเยอะมาก
กล้าเอารวยเลย
เส้นเลยเนี่ย
คุณรู้ไหมกว่าผมจะปลูกได้ขนาดนี้ผมลงทุนไป25 ปีแล้ว
โอ้
ตอนนี้มันเริ่มหมดอายุแล้วขายตัวพอขายเลย
ขายมันแก่ ไม่เห็นมากเลยแล้ว
จะหมดอายุแล้ว
ก็ ที่ต้นนี่แหละเอาไอ้น้ำของมันไปถ้าปลูกเป็นน้ำตาล
ช้างอีกมึงพากูไปไหนวะเนี่ย ว้าย
ตาม GPS
โอ้ยตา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 ย
นี่เขามีมากันหลายคันอยู่
ทางลัดแค่นอกทางลัดกูเนี่ย โอ
เริ่มขึ้นเขาแล้วครับ
้
ทางหลักก็ไม่มีอะไรดูนะ
ใช่ไม่มีอะไรดูนะ
ว่าเร็วกว่านี้8 เท่า
ที่ว่าตกระเบิด
อ่า
โอเค2โปรดระวังช้างป่า มึงว่ากูไปทางไหนมึงไปเขาใหญ่เปล่าวะโจกูไม่ได้ไปเขาใหญ่
อ่า
กูไประยอง โอ้โห
ปล่อยตอนไป
โอ้ลงแล้วลงแล้วเห็นไหมเราผ่านทางมันไงโอ้ พอได้เที่ย เชิงขับรถ
กูนึกว่ากูไปเพชรบูรณ์
นี่ นี่ ตื่นเต้นตลอดทาง
ในที่สุดกูได้ใช้เกียร์ออฟไอ เกียร์ manual แล้ว
ขึ้นเขาลงทางดูเลย
อ้าวกบินบุรีแล้วครับผม ตรงไปกบินบุรีครับ
ฟ้านครราชสีมา นี่เขาจะเข้าเขื่อนไงบอกเขื่อนลำพะเพิงข้างหน้า
เฮียต้องไปอันไหนตรงไปหรือเปล่า
ตรงไปมันก็ไม่น่าไป
ไหน องค์กบามาส่ง โอเค
จำไว้เด้อ
จัดการ
จำไว้ จบมหาวิทยาลัยเข้ามหาวิทยาลัย
<laughs> นี่
นอนนะ
หอมซ้ายขวา จัดการนี่ นี่ ได้ มาแล้วจ้า มาเปลี่ยนรถมาเปลี่ยนรถ เออ ตุยกว่าเดิม มาแล้วมาแล้ว ไป
มาเอา ไปบอกองบอกบา
เอา
<laughs> ขอบคุณครับ ไปบอกบา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยน้ำตาน้ำตา
สวัสดีค่ะขอบคุณมากนะคะ
ขอบคุณมากครับพี่ปุ้ยขอบคุณครับ บ๊ายบายครับ โอ้โหนั่นเลยพี่รถสิ่งเยอะ
ไปบายบาย
ไป พี่ขอบคุณครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับเดินทางปลอดภัยครับพี่
ดูตาน่ะ
เขิน
ตาปิด โอ้ย
จะมา
เห็นไหม ครับผม
ก็คิดอีกแน่
จะบ้าจะไหมอ่ะ
ใครถึงบ้านก่อนชนะ
เออ มา คนหนองบัวกลับต่อค่ะ
งั้นเราก็ต้องกลับไปปิดที่พิมาย
มา
ใช
กันค่ะ
่
เจอกันเจอกันป่าเราก็
ส่งคนหนองบัวกลับต่อ
ตอนนี้ก็เราก็
แล้วเราก็กลับกัน
ต้องเดินทาง
บอกเลยว่าคนพิมายไม่รู้จะถึงหลังคนหนองบัวหรือเปล่านะกว่าจะเข้าถึงบ้านได้
นั่นน่ะสิ อ่ะเข้ารถกัน
ได้
ไป่า
ชาวพิมายก็เดินทางกลับนะคะ
มีคนเตรียมสงกรานต์ด้วย
ไปดูกันว่าเราจะถึงบ้านตอนกี่โมง ตอนนี้คือ 4:36 จากปั๊ม เราถึงบ้านกี่โมงมาดูกันนะคะ <laughs> ลองดูลองดู ตรงบ้านกอกนะคะ ข้างหน้าก็โรงพยาบาลพิมาย ตีไฟฉุกเฉินเอา แล้วก็ แซงออกมาเลย เพราะว่ามันติดยาวมาก เมื่อกี้คุณตำรวจนะคะ ให้คำแนะนำว่า เราไม่ควรไปทางนู้น คือไซงามที่เราคิดไว้เพราะว่าติดนานแน่นอน เพราะว่าเต็มเอียดเลย ดังนั้นเขาเลยให้เราเบี่ยงออกทางนี้เพื่อไปตรงสามแยกยูคาคืออ้อมจาก แผนแรกที่เราคิดไว้ว่าจะไปทางนั้นแหละ บอกว่าตรงนั้นอ่ะอ้อมใหญ่ไปเลยตรงสามแยกยูคาแล้วเข้าทางนู้นเนาะพ่อเขาเรียกอะไร
ใช่ใช่สามแยกยูคาแหละตรงนั้นแหละถูกต้องแล้ว
นั่นแหละ ไปเข้าทางนู้นจะเร็วกว่า ก็ต้องเบี่ยงออกมานะคะ ก็ต้องเชื่อคำเตือนนะคะ <laughs> โอเค ปลา แยกไฟโลตัส
บอกที่บ้านด้วยนะ
ฝั่งเราคือจราจรเขาเพิ่มเลนให้สำหรับคนที่ไม่ไปทางนี้
เพราะว่าแน่นกว่าปีที่แล้วอีกที่บ้านเรามาถึง
ใช่แน่นมากแน่นล้นออกมาตรงเนี้ย
ล้นลงมาจากแยกโลตัสไกลเลย
ใช่นู้นโลตัส
ปีที่แล้วว่ามากับที่บ้านเนี่ยว่าหนักแล้วนะปีนี้ดูดิ
เออ
อาจจะเป็นเพราะทำสะพาน
เพราะด้วยติดสะพานใช่
โห
แค่มาใกล้นะยังไม่ถึงโลตัสเลย2 ชั่วโมง เต็มเลนเต็มพื้นที่ โหสี่แยกแบบวุ่นวายสุดๆแบบ เส้นไหนก็เต็มอ่ะทั่วสารทิศเลยอ่ะ นี่คือกลางสี่แยกเลยนะ สี่แยกเลย สุดนู่นเต็มฝั่งนู้นเต็ม มากับเส้นบายพาส ฝั่งประตูชัยเนาะ ฝั่งประตูชัยตลาดแตก
เอ๊ะแต่ว่า
หน้าเราคือประตูชัย
ตอนเลี้ยวเราก็ต้องเลี้ยวฝั่งนี้
ใช่
โอ้ทางไหนดีวะก็ต้องทางนี้ก่อนแล้วตัดเข้า
สุดท้ายไปไม่ได้ค่ะประตูชัย กลับรถออกมา เดี๋ยวไปทางอะไรนะคะลังกา
ใช่
โอเค
พอกลับไปเป็นลังกาลอง
ลังกาบ้านสวย
ปักหมุดบินพี่มาหลังคาเหล็ก
โอเค
มันจะได้ไหลไปทางทางนะ
แยกต่างๆจะถึงบ้านแล้ว ตอนนี้กี่โมง2 ทุ่ม
โอ้ยมึงเหนือ
บอกแล้วว่า1 ทุ่มมาไปไหนต่อ
จะ3 ทุ่มแล้ว 2:49
กว่าจะได้เข้าบ้าน
ดูสิ
เอารอก็รอเอาตรงนี้น่ะ
อีกสองแย
หน้าบ้านเราจะเต็มไหม
ก โอ้โหนั่งกลุ่มเขาแบบ เป็นไงลูก
จะเดินมาเอายาได้ไหมเนี่ย
เย้ในที่สุดก็จะกลับบ้านแล้ว
ฉันต้องเดินมาเอายาอยู่ดีนะ
ใช
อยากนอนง่วง่แล้ว
นี่แยกไปทางหอนาฬิกา
โอ้โห
โอ้ คนเงียบมาก โอ้จะ3 ทุ่มแล้ว ข้างหน้าแล้ว ข้างหน้านั้นแล้วบ้านเราข้างหน้า จะถึงบ้านแล้วจ้า อีกนิดเดียว ครั้งแรกของคนพิมาย
เฮ้ยหน้าบ้านเรามีที่จอดเหรอ
มี
โอ้ยเลิศ โอ้สองคนนี้กินแบตเตอรี่แห้งมาเลย
โห
<laughs> มีแรงถึงตอนนี้ก็เป็นยอดมากยอดมาก
โห
ยอดมากยอดมาก จะได้กลับบ้านแล้ว
อีกนิดเดียว
ใจเย็นๆลำโพงอยู่ตรงข้ามบ้าน
อีกนิดเดียวอีกนิดเดียว อีกนิดเดียวอีกนิดเดียว
โอ้ยสิเก
อีกนิดเดียวอีกนิดเดียวตรงนี้มีที่จอดรถด้วย
เยอะเยอะ
อีกนิดเดียวขอเบี่ยงมาเย้ มีจอดรถด้วย
โอ้โหติดหน้าบ้านปีแรกปะเนี่ย พึบ3 2 1
ถึงบ้านแล้ว
เอ้ ไปเอายายังไงก่อน
เนาะอันนี้ถุงอะไรด้านหลัง
เดี๋ยวค่อยๆเก็บของ โอ้สิเก
ถุง iPad มาอยู่ด้านหลังด้วย
ใช่ใช่เก็บของเก็บของ
เก็บของเก็บของ
เดี๋ยวขอยัดสมุดวาดรูปใส่กระเป๋าแป๊บ
เลยลูก ว้า
โอ
ว้
ย
ขอบายบาย
โทร
สงกรานต์ ปี 2567 ไว้เพียงแค่นี้นะคะ บายบายสงกรานต์
เย้